ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอาว่าตาม โสทายะ
โสทายะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อ
ชื่อนางใจอ้อนใจถาวร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สามี
สามี
ชื่อ
ชื่อนายอนนบใจถาวร
ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คุณสรรพคุณทั้งหลาย
คุณสรรพคุณทั้งหลาย
คุณสัพพบารมีทั้งหลาย
คุณสรรพบารมีทั้งหลาย
คุณสัพพทานทั้งหลาย
คุณสัพพทานทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้ร่วมอนุโมทนา
ได้ร่วมอนุโมทนา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ถวาย
ได้ถวาย
สามี
สามี
ชื่อ
ชื่อนายอนนบใจถาวร
ให้ได้บวช
ให้ได้บวช
ได้บรรพชา
ได้บรรพชา
ได้อุปสมบท
ได้อุปสมบท
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ขอให้
ขอให้
เหตุปัจจัย
เหตุปัจจัย
ในการถวาย
ในการถวาย
สามี
สามี
ชื่อ
ชื่อนายอนนบใจถาวร
ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ให้ได้หายป่วย
ให้ได้หายป่วย
หายเจ็บ
หายเจ็บ
หายไข้
หายไข้
ทั้งโรคกาย
ทั้งโรคกาย
ทั้งโรคใจ
ทั้งโรคใจ
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
นี้ด้วยเทอญ
นี้ด้วยเทอญ
น่าช่วยสาธุด้วยครับ สาธุ ไปปัก โยมแม่ไปปัก ครับหน้าพาตรง พาไปพาข้างนอก ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวร ได้รับอานิสงส์ที่ได้เจตนาตั้งใจไว้แล้ว ให้ โยมปอได้บวช นะ เอามาใช้นะวันนี้ก็ได้โอกาส นะแต่ว่าเหตุปัจจัยเนาะในวิกฤต จริงๆแล้วมันมีโอกาสเสมอ นะครับก็เลยขออนุโมทนาก็ติดตามชมกันเนาะลองแรกว่าครูนอกบวชเป็นพระแล้วเนี่ยได้สมใจยากบอกจะบวชมา2 ครั้งแล้วก็เคยฝึกกสิณแล้วไม่มีครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บด้วย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ น่าจะสมควรแก่เวลานะครับก็อนุโมทนากับโยมแม่นะโยมแม่ตามโยมแม่รู้สึกบันลือวันนี้ นะ ก็ให้โยมแม่ตั้งใจนะเพราะว่ามันจะมีม่านมาทดสอบเราต่อเดียว นะว่าอ่ะไปนักแล้วพอบวชโลกบวชนะ นะโยมแม่รู้สึกบันลือมั้งวันนี้
รู้สึกบายใจถ้าหมดสมมติว่าพอบวชแล้วหายแล้วก็มีสติดีขึ้นนะแต่ก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นจริง
ไม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแล้วก็ให้พอหายป่วยเลยก็อยู่ในได้ในพระพุทธศาสนาตลอดไป
สาธุสาธุ เฮ้ยบายใจวันนี้รับบายแล้ว